สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้ามาสู่ข่าวใหญ่ชาวบลิ้งอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เราไม่ได้พบกันนานนะครับว้าวไม่น่าเชื่อนะวันนี้ก็จะมาถึงก็เป็นเรื่องใหญ่แหละเออก็เป็นข่าวใหญ่แล้วก็เรื่องใหญ่แหละสำหรับชาวบลิ้งเราแต่ก็อบอวลไปด้วยความรู้สึกดีอยู่นะตอนนี้ <laughs> งานเลี้ยงทุกงานเลี้ยงนะครับทุกคนครับย่อมมีวันเลิกลาหลายคนก็คาดการณ์ว่านี่อาจจะเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งสุดท้ายของสาวๆทั้งสี่คนก็ได้นะฮะแล้วก็คิดอีกเช่นกันว่าในคอนเสิร์ตครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการประกาศครั้งสำคัญนะครับสำหรับเส้นทางของวง BLACKPINK ทั้งเรื่องสัญญาของวงแล้วก็สัญญาของตัวบุคคลว่าจะต่อกันไหมต่อกันกี่คนหรืออะไรยังไงนะครับข่าวก็โคมกันอย่างแพร่หลายนะครับทุกคนแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนเลยก็คืออย่าเพิ่งปักใจเชื่ออันใดอันหนึ่งนะข่าวเขาจะเขียนยังไงก็ได้แหละเพื่อให้ข่าวมันสามารถขายได้เนาะเพื่อให้ได้ยอด engagement หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ส่วนตัวผมนะครับก็อยากจะให้พวกเราทุกคนเนี่ยรอนะรอจนกว่าข้อเท็จจริงมันจะมีการประกาศออกมาแบบ Official จริงๆจังๆช่วงนี้ก็เสพได้อย่างมีสติแล้วก็ฟังหูไว้หูแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเผื่อใจไว้เสมอนะในทุกๆเรื่องนะครับเอาล่ะแต่เรื่องคอนครั้งสุดท้ายนี้ก็คงหนีความจริงไม่พ้นเพราะว่าชื่อสำหรับคอนโชว์ครั้งนี้ไม่ใช่ Encore แต่อย่างใดนะครับแต่เป็นการใช้ชื่อว่า Finale นั่นเองซึ่งหมายถึงตอนจบฉากจบฉากสุดท้ายฉากจบของเรื่องราวหรือตอนอวสานแบบ Happy Ending นะ <laughs> ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นและเราก็หวังที่จะให้มันเป็นแบบนั้นเช่นกันนะครับพวกเขาเนี่ยเลือกตัดสินใจใช้ชื่อนี้ก็คงมีเหตุผลสำคัญรอพวกเราอยู่ก็เป็นได้นะใครที่ไม่ได้บินไปดูที่เกาหลีทางพี่ๆเขาก็จัดออนไลน์ให้กับเราด้วยนะคอนรอบนี้เขามีจัดสองวันนะก็คือวันที่สิบหกวันเสาร์กับวันที่สิบเจ็ดวันอาทิตย์สำหรับคนที่รับชมออนไลน์เนี่ยจะได้ดูในรอบของวันที่สิบเจ็ดกันยายนสำหรับคอนวันสุดท้ายเนี่ยก็เป็นวันที่มีความทรงจำที่ดีเกิดขึ้นเสมอนะฮะแล้วก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ที่ดีเช่นกันโอเควันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำวิธีในการซื้อตั๋วออนไลน์นะครับสำหรับคนที่เหมือนที่บอกไปก่อนหน้านี้ไม่ได้เดินทางไปดูที่เกาหลีซื้อไม่ทันแต่ก็ยังอยากรับชมอยู่สามารถซื้อในช่องทางออนไลน์ได้นะครับในช่องทางออนไลน์นะครับก็จะมีขายอยู่ที่เว็บเดียวนะฮะนั่นก็คือ weverse shop io เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ให้ก็เป็นของ Weverse นั่นแหละสำหรับใครที่สมัครบัตร Member ของ BLACKPINK อะไรอย่างเงี้ยนะมันลิงก์ต่อกันนะครับใช้ Account เดียวกันได้แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้มี Account ก็สามารถสมัครได้ง่ายๆพอเราเข้ามาที่หน้านี้แล้วมันจะขึ้นมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะใครที่ไม่มี Account ก็กด Sign up ได้หลังจากที่เราล็อกอินผ่านเว็บหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ให้เราเลื่อนมาข้างล่างจนเจอคำว่า BLACKPINK เขาจะมีให้เราเลือกเป็น Global เป็น ยู เอส เอ แล้วก็เป็น Japan สำหรับคนที่จะซื้อตั๋วออนไลน์นะครับมีขายแค่ Global ที่เดียวนะให้จิ้มไปที่ Global ตรงนี้นะครับจิ้มไปอ่ะแล้วมันจะขึ้นมาเป็นอันนี้ก็คือเป็นตั๋ว BLACKPINK BORN PINK Finale in Seoul เอช ดี Single View นะครับทีนี้เงื่อนไขหรือสิ่งที่ทุกคนต้องรู้สำหรับการซื้อตั๋วรับชมออนไลน์นะครับ Only one ticket per account นะครับคือหนึ่ง account เนี่ยสามารถซื้อตั๋วได้แค่หนึ่งใบเท่านั้นนี่เห็นไหมมันไม่มีให้เพิ่มก็ซื้อใครซื้อมันดูใครดูมันประมาณนั้นนะครับแล้วก็คุณสามารถ cancel ตั๋วได้หรือว่าขอ refund ได้จนกว่าจะถึงหนึ่งชั่วโมงก่อนคอนเสิร์ตเริ่มซึ่งคอนเสิร์ตจะ เริ่มวันที่ สิบเจ็ด ตอน หกโมงเย็นของเกาหลีก็คือ สี่โมงเย็น เราสามารถขอ refund หรือว่าขอยกเลิกตั๋วเนี่ยได้ก่อนบ่ายสามหลังบ่ายสามของวันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปเนี่ยไม่สามารถขอได้ แล้วเขาก็จะไม่คืนอะไรให้เลยด้วยเนี่ย after this deadline นะครับ refund เนี่ยไม่สามารถใช้ได้แล้ว ต่อให้คุณจะไม่ได้ดูคอนเสิร์ตก็ตามนะหลังจากซื้อตั๋วเป็นที่เรียบร้อยแล้วใน Weverse Shop ด้วยโซเชียลมีเดีย Account ของคุณแล้วเนี่ย ซึ่งมีอะไรบ้างนะ มี Twitter ใช่ไหม Google Apple หรือว่าจะใช้เป็นอีเมลก็แล้วแต่คุณต้องใช้โซเชียลมีเดียเดียวกันนะ ในการล็อกอินเพื่อเข้าสู่หน้ารับชมสำหรับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมีช่องทางการขายของเขาโดยเฉพาะนะครับ ให้ติดตามที่เว็บไซต์ของ วาย จี โดยเฉพาะนะครับเออเดี๋ยวเขาจะมีประกาศ แล้วก็ช่องทางในการรับชม live stream นะครับ ก็จะเป็นที่เว็บนี้นะ concert dot weverse dot io เนี่ย BLACKPINK Online จะรับชมบนเว็บนี้เท่านั้นนะครับ ซึ่งตั๋วเนี่ยก็จะเปิดขายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า แล้วแหละ แล้วก็จะขายจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เลย ขายถึงบ่ายสามของวันที่ สิบเจ็ด นะ ทีนี้มันจะมีอันนี้ด้วยทุกคนเขาบอก delay stream สำหรับ stream มัน delay หรือมันมีปัญหาอะไรเนี่ยเขาก็จะมีการให้เราสามารถดูซ้ำได้ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตอน สิบโมงเช้านะ วันที่ ยี่สิบสี่ มันจะเป็นวันอาทิตย์ตอน สิบโมงเช้าเขาจะมีการ replay ให้ชมอีกรอบหนึ่งอ่ะแล้วก็ขั้นตอนในการที่เราจะได้รับชมแบบออนไลน์เนี่ย มีอะไรบ้าง step ที่ หนึ่ง เขาก็บอกว่าก็ซื้อตั๋ว ขั้นตอนที่ สอง นะครับ ก็ login login เสร็จปั๊บ แล้วก็มาเข้าหน้านี้นี่ แปะลิงก์นี้เข้าไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันจะมีขึ้นให้กดนะครับ หลังจากนั้นก็จิ้มเข้าไปที่ปุ่มตรวจสอบตั๋ว แล้วหลังจากนั้นมันก็จะ verify แล้วก็รอที่จะรับชมนะครับอ๋อแล้วก็จะมีซับไตเติลให้ทั้งหมด สาม ภาษา ภาษาที่ หนึ่ง คืออังกฤษ ภาษาที่ สอง คือญี่ปุ่น ภาษาที่ สาม คือจีนนะครับ มีแค่ สาม ภาษานี้เท่านั้น Up to two device can be locked ก็คือสามารถล็อกอินพร้อมกันได้ สอง device อะก็คือ สอง เครื่อง สมมุติเราล็อกอินผ่านมือถือใช่ไหมหนึ่งเครื่อง ล็อกอินผ่านคอม หนึ่ง เครื่อง สามารถล็อกอินซ้อนกันได้แบบนี้ สอง เครื่องพร้อมกันนะครับ ถ้ามันมีเครื่องที่ สาม เข้ามาไอ้ first device เนี่ยก็คือหรือ หนึ่ง เครื่องที่เชื่อมต่อไปก่อนหน้านี้จะ log out อัตโนมัติทันที ระบบที่เขา requirement เข้ามานะครับ พี ซี หรือ Mac iOS เนี่ยก็ต้องเป็น สิบจุดหนึ่งห้า บวกเป็นต้นไป หรือถ้าดูผ่าน Windows นะครับก็ Windows แปด เป็นต้นไป หรือถ้าเป็น mobile นะครับดูผ่าน mobile ถ้าเป็นระบบ iOS นะครับก็ สิบสี่จุดหก เป็นต้นไปนะครับอัปเดตอะไรให้เรียบร้อยเช็คให้เรียบร้อยเผื่อบางทีมือถือใครไม่ได้อัปเดตเนี่ยก็อาจจะดูไม่ได้นะ ถ้าเป็นเวอร์ชันที่ต่ำกว่านี้นะหรือว่า Android ก็ต้อง เก้า เป็นต้นไปนะครับหรือเบราว์เซอร์ดูผ่าน Chrome ไหม Chrome เก้าสิบเจ็ด บวกไหมก็ต้องเช็คให้ดีนะครับ หรือ Safari สิบสี่จุดศูนย์ เป็นเวอร์ชันนี้หรือเปล่า เช็คให้ดีเพราะบางทีแบบมันจะมีเรื่องของการ pop up หน้าจอขึ้นมามันไม่ขึ้นภาพไม่ขึ้นอะไรต่างๆ เพราะแบบเวอร์ชันมันมันไม่ได้ ก็อาจจะดูไม่ได้ได้นะครับ แล้วก็speed อินเทอร์เน็ตเนี่ยคุณภาพต้องอย่างน้อยที่สุดนะครับ ยี่สิบสี่ เมกหรือสูงกว่านั้นนะ ประมาณนี้ โอเค มาพามาดูขั้นตอนการซื้อตั๋ว พอเราเข้ามาหน้านี้เสร็จปั๊บเราก็จิ้มไปเนี่ย buy now เนี่ยจิ้ม พอเราจิ้ม buy now ปั๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับ ว่าเราต้องจ่ายเท่าไหร่ หรือเขามีส่วนลดให้เราเท่าไหร่อะไรยังไง แล้วเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะทุกคนเขาจะมี payment method ให้เราเลือก ก็จะมี Weverse Card นะครับ ใครมีก็จิ้มไป เพราะว่าเขาจะมีลดสูงสุดให้ตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ หรือจะชำระผ่าน debit card หรือ credit card เขาก็มีช่องทางการชำระเยอะแยะให้เราเลือก ก็เลือกในช่องทางที่ตัวเองมีและถนัด แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่าง เขาจะมี Notice กับ Agreement นะครับ เงื่อนไขต่างๆที่ทุกคนต้องอ่าน แล้วก็ต้องทำความเข้าใจ ก็สามารถมาอ่านได้ที่ตรงนี้นี่ read more read more read more เนี่ยก็มาจิ้มอ่านกันได้ แล้วก็อย่าลืมจิ้มตรงนี้ agree เพราะไม่งั้นเราจ่ายตังค์ไม่ได้ จิ้มไปมันจะขึ้นเป็นเครื่องหมายติ๊กถูกแบบนี้ แล้วก็ขึ้นเป็นสีเขียวแล้วกดจ่ายตังค์ รอแป๊บหนึ่งเขาจะมี pop up เด้งขึ้นมา อ่าโอเคโอเค คือเมื่อกี้ที่มันขึ้นมาเป็นธนาคารในเกาหลี เพราะว่าเราเลือกเป็นเงินวอนไปเว้ย ก็ใช้เป็นตัวนี้แล้วกันง่ายกว่านะครับ เปลี่ยนจากวอนเป็นเยน แต่ว่าสำหรับค่าเงินเยนเนี่ย คุณต้องมี Account PayPal นะ ซึ่ง Account PayPal เนี่ย มันก็จะสามารถผูกบัตรพวก Visa Mastercard อะไรอย่างนั้นนะกับ Account ได้ ก็จะสามารถชำระได้ผ่าน Account PayPal ซึ่งถ้ามีก็ดีจะได้ไม่ต้องย้ายไปเป็นค่าเงินดอลลาร์ อันนี้ก็จะง่ายง่ายแบบง่ายมากๆ ก็จะได้ตั๋วมาในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทแค่นั้น อันนี้สำหรับใครที่อยากจะไปลองดูแบบซื้อผ่านแอปของ Weverse Shop นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่ตั๋วนะครับ แล้วก็กด Buy Now นะ แล้วก็กดไปเรื่อยๆ อ่ะ เลื่อนลงมาข้างล่างเขาจะมีให้เราเลือกใช่ไหม เหมือนกับในเว็บเลย เราก็จิ้มไปที่เดบิตกับ credit card แล้วก็เลื่อนลงมากด agree ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ Pay ทีนี้พอเข้าไปอ่ะ มันก็จะขึ้นมาเป็นเหมือนหน้าเว็บเช่นเคยเว้ย เห็นไหมก็จะเป็นธนาคารที่อยู่ในเกาหลีอะไรกันแล้วแต่ไอ้พวก Citibank พวกแบบ Union Pay อะไรอย่างเงี้ยที่คุ้นๆว่าเหมือนในไทยจะมีนะผมลองกดเข้าไปแล้ว เหมือนว่าเขาจะรับเฉพาะบัตรที่อยู่ในเกาหลีนะครับ ไม่รับบัตรของธนาคารต่างประเทศ แต่ทีนี้มันก็กดจ่ายไม่ได้ถูกป่ะ เพราะมันเป็นของเกาหลี ทุกคนเลื่อนขึ้นข้างบนนะครับ เห็นเครื่องหมายกากบาทนี้ป่ะข้างบนนี้ กดจิ้มไปหนึ่งที อ่ะ แล้วก็กดไอ้ข้างล่างนี้นะ กดข้างล่างนี้ กดออก มันก็จะออกมา แล้วทุกคนกด Pay อีกรอบ พอกด Pay อีกรอบอ่ะ มันจะขึ้นมาหน้านี้เว้ย ซึ่งจะไม่ใช่หน้าเดิมนะ คือถ้าเกิดมันยังไม่ขึ้นหน้านี้ ทุกคนลองกดกลับ แล้วก็กด Pay อีกรอบ กดกลับ แล้วก็กด Pay อีกรอบ จนกว่ามันจะขึ้นมาเป็นหน้านี้ ก็กด agree to all ไปก่อน อ่ะ พอหลังจากเรากด agree to all เสร็จปุ๊บ เรามากดที่นี้ view more เห็นไหมทุกคน มันจะมีขึ้นตัวนี้เว้ย Visa Master เจ ซี บี อะไรพวกเนี้ยที่มันอยู่ในเครือๆที่เราจะสามารถใช้ได้ แต่จริงๆ ถ้าเรามาลองไล่ๆดูแล้วมันคล้ายๆกับหน้าก่อนหน้านี้ แต่หน้าก่อนหน้านี้จะไม่มีพวก Visa เจ ซี บี Master จะไม่มี อ่ะ จิ้มไปที่ Visa คุ้นเคย ของคุ้นเคยดี เนี่ย แล้วเขาก็จะมีให้เราใส่เลขบัตรวันหมดอายุ แล้วก็ อีเมล อันนี้ก็ลองทำดูนะ แต่ว่าอันเนี้ยที่ผมเจอมาคือผมยังไม่ได้ลองซื้อยังไม่ได้ลอง แต่ว่าทุกคนเอาไปลองดูได้ <laughs> ได้ผลอะไรยังไง มาบอกผมด้วยนะครับสำหรับใครที่จ่ายผ่านช่องทางนี้นะ เพราะผมไปซื้อผ่าน PayPal อันนั้นก็ง่ายสำหรับผม ประมาณนี้ที่จะมาแชร์เผื่อใครแบบไม่อยากจะใช้ PayPal นะครับ ก็ลองนี้ดูก็ได้ หวังว่าทุกคนจะได้ดูคอนน้องๆสำหรับคอน finale ในครั้งสุดท้าย ได้เห็นโชว์ที่สุดเต็มที่ เพราะว่าน้องๆช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่พักผ่อนเนาะเดี๋ยวเขาก็คงจะกลับมาเตรียมตัวแหละ ก่อนที่คอนจะเริ่ม ก็หวังว่าเราจะมีความทรงจำดีๆ ร่วมกันทั้งกับเหล่า BLINK เอง แล้วก็กับน้องๆนะครับประมาณนี้ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ใครมีคำถามหรือว่ามีความคิดเห็นอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ ในคำถามบางส่วนถ้าผมรู้ผมก็จะตอบในมุมเท่าที่ผมรู้ได้ ถ้าเกิดคุณถามคำถามที่มันลึกในคำถามประเภทที่มันเป็นคำถามที่ต้องตอบผ่านผู้จัดงานเองอะไรอย่างเงี้ย บางอย่างผมไม่รู้ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ